ซื้อขายกองทุนรวมง่าย ไม่ต้องเปิดหลายแอป ดาวน์โหลดและเริ่มลงทุนได้เลยที่แอป Finnomena
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศงานเมื่อวานนี้หน่อยนะครับ ทาง Definit by Finnomena ครับบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการทุนในเครือของ Finnomena Group นะครับ ร่วมมือกันกับหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยครับ เปิดตัวพอร์ตการลงทุนใหม่ Definit Select อย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้นะครับที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยซึ่ง Definit Select เนี่ยก็ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์นักทุนที่ต้องการการทุนอย่างมีระบบนะครับโดยแบ่งเป็น 2 กลยุทธ์หลักก็คือ Definit Set Select ลงทุนในหุ้นไทยโดยใช้กลยุทธ์ EVT นะครับประกอบไปด้วย Earnings Valuation Technical นะครับเพื่อคัดเลือกหุ้นที่มีการปรับประมาณการกำไรขึ้นราคายังต่ำเมื่อเปรียบเทียบกับอุตสาหกรรมแล้วก็มีสัญญาณเทคนิคเชิงบวก และอีกหนึ่งกลยุทธ์นะครับก็คือ Definit Global Select ครับลงทุนในหุ้นต่างประเทศผ่าน DR โดยใช้กลยุทธ์ EMO นะครับคือ Earnings แล้วก็ Momentum ลงทุนผ่าน DR มุ่งเน้นไปที่หุ้นต่างประเทศที่มีแนวโน้มการปรับประมาณการกำไรเพิ่ม และมีโมเมนตัมราคาที่แข็งแกร่ง ซึ่งพอร์ตใหม่นี้นะครับจะช่วยนักทุนเนี่ยเข้าถึงโอกาสการทุนทั้งในและก็ต่างประเทศโดยเฉพาะการทุนใน DR นะครับที่เป็นหุ้นต่างประเทศซึ่งกำลังได้รับความนิยมอยู่สูงในปัจจุบันครับ
เริ่มต้นเช้าวันใหม่กับ Morning Brief สรุปข่าวสำคัญเพื่อไม่พลาดทุกโอกาสการลงทุน
ในงานนี้นะครับก็มีการพูดคุย กับบรรดาผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะครับอย่าง พี่หยงเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้นะครับมี นักทุนสนใจลงทุนใน DR นะครับเป็นจำนวนมากและถ้าดูข้อมูลล่าสุดเนี่ย ปัจจุบันกลยุทธ์นะครับ Definit Global Select แล้วก็ Definit Set Select ครับมีนักทุน เข้าไปลงทุนนะครับรวมกันมากกว่า600ล้านบาทแล้ว แล้วก็ ในงานสัมมนานะครับก็มีการพูดคุยกันกับผู้เชี่ยวชาญด้านการทุนอย่างคุณแจ็คกี้สุทนสิงหาสิทธางกูลนะครับเจ้าของกลยุทธ์ Bottom Fishing ด้วยก็บอกว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยนะครับอยู่ที่เราจะบริหารจัดการอย่างไรนะครับซึ่งต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนกลยุทธ์ให้ตรงกับตามเป้าหมายซึ่งถ้าหากว่าตลาดไหนมีผลตอบแทนที่ดีกว่าเราก็ควรจะมุ่งไปหาผลตอบแทนที่ตลาดนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ต้องมุ่งเน้นการซื้อหุ้นที่ราคาต่ำกว่ามูลค่าแล้วก็อดทนรอระยะยาวนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยโอกาสการทุนก็มีหลากหลายนะครับทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ DR เป็นหนึ่งสินทรัพย์นะครับที่ตอบโจทย์การลงทุนในช่วงนี้นะครับแล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่อยากจะลงทุนในพอร์ตการลงทุนนะครับ Definit Global Select ครับตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับที่เพิ่งจะออกมาเมื่อวานนี้เลยครับก็คือ การลงทุนนะครับจากเดิมขั้นต่ำการลงทุนอยู่ที่ 500,000 บาทตอนนี้เราก็ปรับนะครับลดขั้นต่ำการลงทุนให้เริ่มต้นเหลือ 250,000 บาทนะครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษช่วงเปิดตัว Definit Global Select นะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 28 ตุลาคมนี้เท่านั้นครับใครที่สนใจสแกน QR Code เข้าไปกรอกข้อมูลนะครับ รับ สิทธิ์ในการลงทุนขั้นต่ำ 250,000 บาทลดให้ครึ่งหนึ่งจากก่อนหน้านี้เลยครับ
ครับผม ก็เป็นภาพนะครับของการจับมือกันนะระหว่างบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนนะ ก็ต้องขอบคุณทาง หน่วยงานทางการนะครับที่สนับสนุนให้มี license นี้เกิดขึ้นนะมีบลป.นะเกิดขึ้นจำนวนมากเลยในประเทศไทยทำหน้าที่ในการให้คำปรึกษาโดยที่ทีม Definit เนี่ยก็มี ผู้นำก็คือทางทีมของคุณหยงเรานี่เองนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการแล้วก็เป็นนักวิเคราะห์ด้วย ออกแบบนะครับเป็นโมเดล portfolio นะครับ Definit Set Select Definit Global Select นะครับเป็น portfolio แนะนำจากการตาม License Advisory นะครับขณะเดียวกันก็ไปจับมือกับทางบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้านะครับก็เป็นบริษัทหลักทรัพย์Full License ชั้นนำของเมืองไทยที่อยู่ในบทบาทของผู้แนะนำการลงทุนรวมไปถึงเป็นแพลตฟอร์มของโปรแกรม trading ที่จะทำให้ไอตัว Portfolio Model ที่ วิเคราะห์โดยทาง Definit เนี่ยนำไปลงทุนได้กับนักลงทุนในวงกว้างสิ่งนี้นะครับ เรากำลังพูดถึงพอร์ตสตรีมมิ่งของทุกคนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นพอร์ตหุ้นไทยนะนักลงทุนเป็นล้านล้านคนนะครับ ตอนนี้ก็มาลงทุนใน Definit Set Select ในช่วงเวลาที่ผ่านมาแม้หุ้นไทยจะลงปรับตัวลดลงเยอะนะครับปี2ปีที่ผ่านมาผลตอบแทนของการลงทุนเนี่ยก็ยังเป็นบวกได้บวกไม่เยอะแต่ก็ยังบวกนะครับก็ยังดีกว่าดัชนีที่ปรับตัวลดลงไปมากแต่ที่ได้รับความสนใจมากเป็นพิเศษนะครับก็จะเป็นตัว Definit Global Select เพราะว่านักลงทุนไทยเนี่ยอยากจะลงทุนในต่างประเทศมากขึ้นแต่ไม่อยากจะปวดหัวเรื่องภาษีอาจจะยังไม่มีบัญชีลงทุนหุ้นต่างประเทศนะครับไม่อยากจะ มีความกังวลเรื่องภาษีที่ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ในปัจจุบัน ที่สำคัญคือเลือกไม่เป็นนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยพอร์ตของ Definit Global Select เนี่ยนะครับก็มีเข้าไปลงทุนอย่างบริษัทอย่าง MWG Mobile World Group นะที่คล้ายๆกับ Com7 ของบ้านเรานะผลตอบแทนนับจากลงทุนไปไม่นานนะผลตอบแทนเนี่ยบวกขึ้นมาแบบ 20% อันนี้มันลงทุนโดยใช้หลักการเลือกบริษัทที่มันมีการปรับเพิ่มประมาณการกำไรมากที่สุดในกลุ่ม DR ทั้งหมดเป็นหลักการที่พิสูจน์แล้วว่ามันทำผลงานได้ดีทีเดียวในช่วงเวลาที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นการที่ลดขั้นต่ำลงมาเนี่ยเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับก่อนเปิดตัว Grand Opening เนี่ยนักลงทุนเปิดบัญชีไปแล้วเป็นพันคนแต่มีหลายๆท่านที่โทรมาที่ทีม Wealth Service ของเราบอกว่าช่วยลดขั้นต่ำลงหน่อยได้ไหมเราก็เลยตัดสินใจร่วมกับทางหยวนต้าลดขั้นต่ำลงครึ่งหนึ่งเป็น 250,000 นะครับในช่วง 28 สิงหาถึง 28 ตุลานี้เท่านั้นนะครับ
ครับก็ลองเข้าไปดูข้อมูลนะครับสแกน QR Code ได้หรือว่ากดลิงก์นะครับที่ทีมงานแปะไว้นะครับในคอมเมนต์ของรายการได้ด้วยเช่นกันนะครับ
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Morning Brief รายการข่าวด้านการลงทุนยามเช้าของ Finnomena ที่วันนี้เราเปิดโอกาสให้แบรนด์ของคุณเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่มีศักยภาพในด้านการเงินการลงทุนไม่ว่าจะเป็น ตรงนี้หรืออย่างนี้ หรือจะขึ้นโลโก้ให้เด่นๆให้คนนับพันได้เห็นเลือกได้ทั้งมุมจอและข้อความด้านล่างรวมไปถึงแบนเนอร์ก็ได้ด้วยนะครับหรือพูดข้อความที่กินใจจะจิบไปฟังข่าวเช้าไปก็ได้นะครับดูข่าวเช้าเสพคอนเทนต์ด้านการลงทุนส่วนเราจะรอคุณมา tie-in นะครับ